สนับสนุนโดย Interspace นึกถึงเลเซอร์เกม นึกถึง Interspace คำเตือน อย่าลืมเปิดซับไตเติลเพื่ออรรถรสความสนุกในการรับชม
MF ゴースト。